สวัสดีครับพบกับช่องนอนนานชาแนลครับช่องที่จะพาทุกคนไปสำรวจบ้านร้างนอนกลางป่าในเวลากลางคืน สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปนอนที่วัดร้างครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนี้นะครับ ก็คือเราไปสำรวจวัดร้างกันนะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ นอนต่อครับที่ผมติดไว้ก็คือ ถ่ายเก็บไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ทุกคนดูพร้อมกันยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะ ก่อไฟกันนะครับ แล้ววันนี้เราจะนอนที่นี่กันครับเราจะแคมป์กันที่นี่เลย ไฟน่าจะติดยากอยู่นะ เพราะว่ามันชื้น ฟืนจะค่อนข้างชื้นครับวันนี้ แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามก่อให้ติด นึกสนุกยังครับนึกสนุกออกมานะครับ ผมจะได้เอากล้องถ่ายไว้มั่ง ให้ช่องผมเจอผีมั่งเถอะครับ ครับไฟของเราติดแล้วนะครับ ก็ยังขาดไม้ครับ ซึ่งวันนี้ มันเปียกหมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ครับ กางเต็นท์ก่อน ต้องนอนไม่ให้ตรงขื่อนะครับ โอ้โหมดครับมดขึ้นครับ ชื้นครับ พอไฟติดปุ๊บมันก็เริ่มร้อนครับตอนนี้ ปิดไปเอง ควันออกปากเลยครับ อากาศเย็น ตอนนี้กางเต็นท์แล้วนะครับ วันนี้เราจะนอนที่นี่กันนะครับ ที่ตอนนี้เป็นศาลานะครับศาลาวัด แต่ก็ มันก็ดีนะ ถ้า stream แต่หัวค่ำหน่อยอาจจะมีคนดูเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันดึกแล้วนะดึกแล้วก็เลยไม่มีคนส่วนมากจะนอนกันนะครับ พอนอนกันปุ๊บมันก็เลย มีดูสูงสุดอยู่ที่6คนนะครับ6คนพามาตะลุย นะซึ่ง เที่ยวหน้าเดี๋ยวจะ ถ้ามีการไลฟ์อีกก็จะให้นานกว่านี้อีก นะแล้วก็ จะต้องอัดเป็น คลิปไว้ด้วยนะคลิปไว้ ก็ของผมก็มีบ้างเหมือนกันครับเดี๋ยวจะ เอามาถ่ายให้คนดูกัน นะนี่ก็เป็นการแคมป์ครับที่ผมถ่ายตอนนี้คือการแคม ปิ้งครับซึ่ง มันแคมป์ไม่ได้ครับวันนี้เนื่องจากว่ามาม่าไม่ได้เอามานะครับ ลืมไปได้ไงก็ไม่รู้ฮะ ไฟก็ลืมครับวันนี้ ขลุกขลักมากครับวันนี้ ตอนนี้ก็ ตีสองกว่าแล้วนะครับตีสองกว่าแล้ว เลยได้ไม่ได้ ต้มมาม่ากินนะครับวันนี้ ก็อันนี้เดี๋ยวผม save แบตไว้นะครับ save แบตไว้พรุ่งนี้ฮะไว้ถ่าย พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ จะได้มีคลิปไว้นะครับตอนเช้าว่าเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเอา GoPro เนี่ยนะครับถ่ายกันไปก่อน ซึ่ง GoPro จะมีอยู่2ตัว แล้วทำไมมันเช็คทิศไม่ได้ ไม่มีทิศบอก ไฟก็ไว้อย่างนี้นะครับ มันไม่ลามไปไหนหรอก อือหือ ตัวอะไรเนี่ย ขอคันหัวใหม่ดิ ฟืนดุ้นใหญ่ มาวางไว้ ครับหลังจากนี้ไปเดี๋ยวก็จะเข้านอนแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ จะรายงาน ถ้ามีเสียงดังก็จะรายงานนะครับเสียงดัง อันนี้ ตีอะไรล่ะ ตี 4:30นะครับ ตี 4:30ตีว่าสว่างแล้ว เดี๋ยวจะมุฟ เริ่มจากการเก็บของก่อน ยังดีหาย นี่ก็นอนกันที่นี่เมื่อคืนนี้นะครับ มาวันนี้ก็สว่างแล้ว ตี 5แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ต้องเขี่ยไฟนะครับเมื่อกี้เอาใส่กันไว้ ต้องเขี่ยออกจากกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อยู่แล้ว ใส่น้ำตั้งหน่อยนะครับ ครับฟ้าสางแล้วนะครับ เละมากครับทางสุดยอดเมื่อคืน ตก ตรงนี้เดี๋ยวว่าจะไปทางนู้นเดี๋ยวล้ม มึงเจอเละแน่
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ การนอนนะ <laughs> นอนที่วัดร้างนะครับ ก็กลางคืนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเสียงก็ปกติทั่วไปนะครับไม่มีเสียง ดังไม่มีเสียงเดิน ไม่มีเสียงอะไรเลยทั้งนี้เดียวนกเว้นครับเสียงเขียด น่าจะเนื่องจากว่ามัน พวกสัตว์เนี่ยน่าจะไม่ออกมาเนื่องจากว่าฝนมันตกแล้วมันเฉอะแฉะหรือเปล่าครับมันเลยไม่ออกมานะครับ มันก็เลยทำให้ เงียบจริงๆเมื่อคืนนั้นนะครับ แล้วก็ หลวงพี่นะครับที่ตามหาหลวงพี่ก็ไม่มาหาเลยสงสัยหลวงพี่จะไปธุดงค์นะครับแล้วธุดงค์ไกลแล้วหลวงพี่คงกลับไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ ก็ ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ นะว่า จริงๆแล้วนะ วัดใจนะครับวัดใจกันนะครับว่ากล้านอนไม่กล้านอนผมนอนได้นะครับนอนได้ ไม่ว่าจะไปที่ไหนจะโดนท้ายนอนผมนอนหมดทุกที่เลยครับ นะไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรนะแล้วเราก็อีกอย่างถ้ามีวิญญาณก็คือเรา ไม่มีจิตใจที่ไปลบหลู่หรือไปทำอะไรเขานะครับก็ไม่น่าจะทำอะไรเรา นะซึ่งไอตอนท้าทายเราท้าทายเขาออกมานะครับออกมาเพื่อมาสื่อสารกับเราครับไม่ได้ก้าวร้าวนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ จองอาฆาตมาร้ายเรานะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวิญญาณเนี่ยจริงๆมันมีทุกที่แหละแต่ผมว่าวิธีการสื่อสารกับเขาเนี่ยมันจะยากนะยากเนื่องจากว่าบางทีเวลพลังของเขาเนี่ยมันต่ำมันเลยสื่อสารกับเราไม่ได้นะครับ ซึ่งบางที่เขาอาจจะมีเวลพลังสูงนะครับเลยทำให้สิ่งของเนี่ยมันร่วงได้นะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ใหญ่ใจดีครับที่พา พวกเรานะครับไปสำรวจในทุกๆครั้งเลยนะครับก็คือตัวนี้ครับ ผงเวิร์คครับผงเวิร์ค ตัวผงเวิร์กนี่ครับหนึ่งกระป๋องสามารถใช้นาน เป็นเดือนนะครับก็คือเกิน1เดือนนะครับตัวนี้1กระป๋องนะครับวิธีการใช้ก็ ใช้น้ำครับลูบฝ่าเท้าก่อน ลูบฝ่าเท้าหรือลูบรักแร้หรือลูบตรงที่เราจะระงับกลิ่นนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ใช้ผงตัวนี้ทาทับลงไปนะครับมันก็จะลายติดทำให้เรา ระงับกลิ่นตรงนั้นได้นะครับก็คือส่วนมากก็จะเป็นกลิ่นเท้านะครับที่มัน เพื่อนๆเนี่ยที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยนะซึ่งจะมีเหงื่อออกที่ฝ่าเท้าตัวนี้ครับ สามารถช่วยระงับกลิ่น นะระงับเหงื่อแล้วก็กลิ่น ทำให้ไม่ให้เกิดกลิ่นในที่ฝ่าเท้าได้ครับ นะแล้วก็ระงับกลิ่นกายก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆจะใช้นะครับ ก็ เทประมาณแป้งนะครับประมาณแป้งก็คือใช้ แค่นี้เดียวก็ได้ประสิทธิภาพแล้วนะครับสามารถติดทนนานถึง20ชั่วโมงนะครับแล้วก็ เภสัชกรครับเป็นผู้คิดค้นนะครับเป็นผู้คิดค้นผงตัวนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่า มันสามารถใช้งานได้ดีมากครับนะ ประสิทธิภาพดีมากนะแล้วก็จดแจ้งอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ต้องการ สั่งซื้อนะผงเวิร์กนี่ก็ add ไลน์ผมนะครับ add ไลน์ผมก็คือ ID ไลน์นะครับ0652160612 0652160612นะครับ add มาครับแล้วก็ แชทมานะครับบอกว่าสั่งซื้อผงเวิร์กนะครับ ผงเวิร์กเนี่ยจะมีค่าจัดส่งนะครับ1-5 กระป๋องแรกเนี่ยเราจะส่ง ก็คือมีค่าจัดส่งนะครับ34 บาทครับส่วนถ้าสั่งซื้อ6กระป๋องขึ้นไปนะครับเราจะจัดส่งให้ฟรีครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะช่วยช่องนานๆครับก็คือซื้อตัวนี้นะเป็นช่วยการสนับสนุนช่องนอนนานอีกตัวหนึ่งก็คือ ช่วยกด Subscribe ครับแล้วก็ช่วยกันชมคลิปนิด ชมคลิปครับเพราะว่า ผมก็ตั้งใจทำมากเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน กด Subscribe นะครับกด Subscribe แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดกันด้วยนะครับไลฟ์สดกันด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อาจจะไลฟ์สดดึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องการทำให้มัน บรรยากาศมันไม่ใช่บรรยากาศนะครับ คือรอผีนิดนึงนะครับ ผีมันจะได้มานะครับ ดึกๆเนี่ยมันจะเฮี้ยนหน่อยนะครับ รอมันก่อนนะครับเผื่อบางทียังมาไม่ถึงอะไรประมาณนี้หรือยังไม่ตื่นนะครับ ยังไม่ตื่นก็เลยลอง ไลฟ์ดึกๆหน่อยนะครับ ฝากคนถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะครับ แล้วกด Subscribe ช่วยสั่นกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ